สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำศิลปะพวงมาลัยวันแม่ครับ อุปกรณ์มีดังนี้ มี มีกระดาษทิชชู่กาว กระดาษทิชชู่ กระดาษ จาน ฝา มาเริ่มกันเลยนะ ขั้นตอนแรกวาดวงกลมให้เยอะๆเลยครับ ได้อยู่ ทีนี้ก็เอาอันนี้ ขั้นขั้นต่อไปแกะกระดาษให้กลายเป็นวงกลม
Oh no!
ขั้นขั้นต่อไปทากาวในพวงมาลัย ขั้นต่อไปเอากระดาษทิชชู่มาแปะ ขั้นขั้นต่อไประบายสีแดงในในจานพวงมาลัย เสร็จเสร็จนะคะพวงมาลัยวันแม่ รักแม่นะครับ